สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่ในเกม โอ้โห เสียงโคตรดังเลย อยู่ในเกม Friday Night Funkin' ฮะ นี่ครับผมนะ Imposter อีกหนึ่งเวอร์ชันนะอ่า fan-made เป็น fan-made นะฮะ เห็นแล้วน่าสนใจมากเลยฮะ อู้ การ นาเมนูเหมือนเกม Among Us เลยนะ แต่ Among Us มันคนละแบบกัน อ่า โอเค ปรับอะไรให้เรียบร้อยนะครับนะ โอเค เรียบร้อย ไปเล่นกันเลยนะฮะ Story Mode นะครับผม เป็น week หมวก sheriff นะครับ นี่น่าสนใจมากนะ Imposter เวอร์ชันนี้ เฮ้ย Hi Yellow Among Us เฮ้ย ยังไงเอากันจะแรป battle ไหมเฮ้ย ฉันทำ test อยู่ทำ task อยู่ โอเค ไม่ต้องแล้วมาแล้วเถอะโอ้ยเหี้ยเอ้ย
Three, two, one, go.
โอ้ตึงมาก rap battle นี่เพลงดีนะเพลงดี เราเพลงกับ Imposter สีเหลืองนะครับ Yellow Imposter ใส่หมวก sheriff แต่ที่มันเป็น Imposter โคตร sus เลยอะ ตึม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  Stop posting about Among Us หยุดโพสต์กับ Among Us ได้แล้วนี่เพลงดีนะลูกศรกดโอเคนะ ไม่ยากเท่าไหร่ Stop posting about Among Us หยุดโพสต์ถึง Among Us ได้แล้ว อันนี้คือบรรยากาศไอเดีย cafeteria ใช้ได้นะบรรยากาศเพลงนี้คือมันเลยอะมันจัดอะนี่เพลงแรกนะ มันแล้วอะ เอามิดหนึ่งเฉย โอเค เสียงนี่โอเคนะ impostor สีเหลือง มันจะแตกต่างจาก impostor ตัวอื่น เสียงมันแตกต่างจาก impostor ตัวอื่นมากๆใช้ได้เลยไอ้ mod เนี้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น จอดำไปแล้วนะฮะ แล้วค้างด้วยเมื่อกี้ช่วงหนึ่ง โอ cutscene <laughs> กูรอแล้วกูกูกู กูมาแล้วกันตรงนี้เลย โดนแน่โดนโหวตแน่ มุมมองนี้ได้แต่แรงบันดาลใจมาจาก อี เอ็กซ์ อี แซนิก เพลงมันพอสมควรนะ ตึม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  ยังมีความเป็น Among Us นะครับ คอนนี้ตึงมาก บี เอฟ มาเจอ impostor สีเหลืองนะครับ ใส่หมวกตึงด้วย หมวก sheriff และที่ตัวเองเป็น impostor ตึงมาก นายไม่รอดแล้ว บอกเลย บี เอฟ จับตัวได้แล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ใครกดอะไร reactor หรือออกซิเจน ปิดออกซิเจนหรือกด reactor ตอนนี้เราร้องเพลงที่แมทเบสอะ นั่น กดอีกแล้วมีคนกดอีกแล้ว Shit เฮ้ย โอ้รู้สึกมีคนกดแล้วนะ จะจะฆ่านาย เฮ้ย บี เอฟ กลายเป็น Among Us อย่างเต็มตัว บี เอฟ กลายเป็น Among Us อย่างเต็มตัว ซัสซี่ บี เอฟ บี เอฟ กลายเป็น Among Us แล้วนะครับ โอ้ เกมนี้ข้อดีคือ cutscene ไปได้นานมาก เพลงตึงด้วย ทอนลากยาว โอเค ไปได้ด้วยดีนะครับ สวยดี ฟังฟังนู้นไม่ไหวแล้ว เอาวะ เฮ้ กลับมาที่ท่อนลากยาวนะครับ โอ้เหลืออีกสามสิบวิ มันเริ่มไม่ไหวแล้ว นั่นกดแล้ว อ่า จบแล้ว นะครับ เพลงสนุกด้วยไอ้เหี้ย มาดู free play กัน ไม่มีเพลงอะไรสิ้นนะ โอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บาย